สวัสดีครับ กลับมาพบกับนายจีทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปสองอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นายจีก็นำมาฝากสองคู่อีกเหมือนเดิมนะครับ ไปเริ่มด้วยที่คู่แรกกันเลยนะครับลาลิกาสเปนนะครับ มายอร์ก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันญ่อลนะครับสำหรับคู่นี้นะครับราคาเปิดมาที่ราคาปปนะครับสูงต่ำนะครับราคาเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับก่อนที่จะขยับมาเป็นสองลูกนะครับ วันนี้นะครับมายอร์ก้านะครับมาด้วยแผนการเล่น สาม สี่ สาม นะครับนำทัพมาโดยเวดัตมูริกี้นะครับอันโตนิโอซานเชสแล้วก็อีคังอินนะครับส่วนเอสปันญ่อลนะครับมาด้วยแผนการเล่น สี่ สาม สาม นะครับนำทัพมาโดยโจเซลู มาตินเบสเวตแล้วก็จาบี้ปัวโดนะครับ สิบนัดหลังสุดที่เจอกันนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับก็เป็นฝ่ายมายอร์ก้าชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้านะครับ ผลงานสิบนัดหลังสุดของมายอร์ก้าชนะสามเสมอสองแพ้ห้านะ ส่วนเอสปันญ่อลนะครับผลงานสิบนัดหลังสุดชนะสองเสมอสามแพ้ห้านะครับ มายอร์ก้านะครับภาพรวมนะครับถือว่าไม่ได้ดีไปกว่าเอสปันญ่อลเท่าไหร่เลยนะครับแต่ล่าสุดนะครับบุกไปชนะบาเลนเซียได้หนึ่งประตูต่อสองนะครับน่าจะเรียกความมั่นใจให้กับทีมได้เป็นอย่างมากนะครับแถมวันนี้นะครับเล่นในบ้านของตัวเองนะครับต่อหน้าแฟนบอลนะครับน่าจะมีเสียงเชียร์เป็นแรงกระตุ้นอีกด้วยนะครับขณะที่เอสปันญ่อลนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับแพ้แค่เกมเดียวนะครับแต่หนักไปทางที่เจ้าเยอะนะครับแถมเกมนอกบ้านนะครับสามนัดหลังสุดของเอสปันญ่อลก็ ผลงานไม่ดีนะครับสามนัดหลังสุดแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับ มองแล้วนะครับคิดว่าเกมนี้นะครับน่าจะออกมาคู่คี่สูสีกันนะครับมีโอกาสเสมอสูงนะครับแต่ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งมายอร์ก้าที่เล่นในบ้านของตัวเองดีกว่าเนาะน่าจะเบียดไหวนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเบอร์มิงแฮมนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของควีนปาร์คเรนเจอร์นะครับสำหรับคู่นี้ก็อยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเนาะเตะกันเวลาตีสองนะครับ คู่นี้นะครับราคาเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับก่อนที่จะขยับขึ้นไปเป็นราคาปปนะครับสูงต่ำนะครับเปิดมาที่ราคาสองลูกครึ่งนะครับ วันนี้นะครับเบอร์มิงแฮมมาด้วยแผนการเล่น สาม ห้า สอง นะครับนำทัพมาโดยทอยดีนี่นะครับสกอตโฮแกนนะครับแล้วก็ทาฮิสซองนะครับส่วนทางฝั่งควีนปาร์คเรนเจอร์นะครับมาด้วยแผนการเล่น สี่ สาม สาม นะครับนำทัพมาโดยลินดอนไดเครสนะครับ อิลิอัสแชร์แล้วก็ ซินแคลร์อาร์มสตรองนะครับ สิบนัดหลังสุดที่พบกันนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับเป็นฝ่ายเบอร์มิงแฮมนะครับชนะสองเสมอสามแพ้ไปห้าเกมนะครับ เบอร์มิงแฮมนะครับสิบเกมหลังสุดนะครับเบอร์มิงแฮมชนะสี่เสมอสามแพ้สามนะครับ ส่วนทางฝั่งควีนปาร์คนะครับสิบเกมหลังสุดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ ผลงานคู่นี้นะครับเดินสวนทางกันเลยนะครับรองจ่าฝูงควีนปาร์คนะครับฟอร์มกำลังแรงนะครับแถมชนะเกมนี้ขึ้นจ่าฝูงทันทีนะครับเพราะว่ามีแต้มตามหลังจ่าฝูงอยู่สองแต้มนะครับเบอร์มิงแฮมได้ได้เปรียบตรงที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับแต่ผลงานนะครับพ่ายมาสองเกมหลังสุดนะครับที่เจอกันนะครับเรทเปิดมาเสมอนะครับถือหางรองจ่าฝูงมีโอกาสทำกำไรสูงนะครับสำหรับเกมนี้ดังนั้นขอเลือกเชียร์ไปที่ควีนปาร์คเรนเจอร์แล้วกันเนาะก่อนจากกันนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นายจีด้วยนะครับส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับยังไงวันนี้นายจีไปแล้วบุยบุย